สวัสดีครับ ผมอานันท์ จันทร์โภชา อาสาสมัคร ด้านพลศึกษากิจกรรมแบดมินตัน ศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางแคเรืองสอนครับ สวัสดีครับนักเรียน ในวันนี้เป็นการเรียนการสอนในครั้งที่ 10 แล้วนะครับ ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ฟุตเวิร์ก นะครับ แบบฝึกด้านหลังนี้นะครับ ที่ครูทำจัดเอาไว้เนี่ยเป็นการ สร้างแบบฝึกสำหรับการเคลื่อนที่ฟุตเวิร์กใน 2 ลักษณะ ก็คือจะมีในทางตรงและในทางทะแยงนะครับ ครับนักเรียนครับ ถ้านักเรียนได้ดูคลิปที่สอนมาก่อนหน้านี้หลาย ๆ คลิป เราฝึกไปแล้วเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในด้านหน้า ด้านทะแยง ด้านหลัง นะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย และสร้างความแข็งแรงให้กับข้อเท้านะครับ เราจะฝึกแบบฝึกพวกนี้ประกอบไปด้วยในการเล่นกีฬาแบดมินตันนะครับเดี๋ยวครูจะทำแบบฝึกแรกให้ดูนะครับ ในแบบฝึกแรก เราจะเคลื่อนที่ตั้งแต่กรวยนี้ถึงกรวยนี้ นักเรียนเห็นเส้นสีน้ำเงินไหมครับ เราจะเคลื่อนที่ก้าวข้ามด้วยความถี่ประมาณ 15-20 ครั้ง นะครับครูทำตัวอย่างช้าๆให้ดูนะครับ ก้าวข้ามนะครับ 2 เห็นไหมครับ จะมีความถี่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆปึ๊บ เดี๋ยวครูจะละเร็วหน่อยนะปึ๊บมาถึงนี้ปึ๊บ แล้วก็กลับ นะครับ ต้องมีความถี่ให้มากนะครับ แต่ครูจะทำให้มันเร่งนิดนึง โอเคปึ๊บ1เซต พักต่อเซตครับ แล้วเราก็จะทำอย่างเงี้ย5เซตถึง10เซตในการฝึกนะครับ สำหรับแบบฝึกแรก แบบฝึกที่2จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวทะแยงแล้วก็ถอยหลังและแนวฟันปลานะครับ เดี๋ยวครูทำช้าๆให้ดูนะครับ เราจะเริ่มจากจุดนี้ นะครับ ปึ๊บ ตัวเราจะต้อง ตั้งตรงไปข้างหน้าอย่าเอียงนะครับ ครับเคลื่อนที่ในแบบนี้กำหนดเอาเองนะครับให้เร็วขึ้นสมมุติว่าอันนี้มี1 2 3 4 5ก็สัก20เท่ากับ1เซตทำ5ถึง10เซตนะครับ ในการเคลื่อนที่นักเรียนต้องคำนึงถึง เรื่องระเบียบของร่างกายนั้นสำคัญนะครับในการจัดระเบียบร่างกายเช่นแขน นะครับต้องสร้างความสมดุลให้กับร่างกาย นะครับ ลองฝึกดูนะครับฝึกที่บ้านได้ และเดี๋ยว คลิปหน้าครูจะสอนอะไร รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ